คนดีของฉันหรือจะต้องเป็นคนที่ไม่พูดปด ไม่สอพรอ ไม่อิจฉาริษยา ไม่คดโกง และไม่มีความทะเยอทะยานบ้าๆ แต่พยายามทำหน้าที่ของตนให้ดีในขอบเขตของศีลธรรม
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้ง เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่ง เหมือนคนกำลังมี
ก็ความดีที่ได้ทำนะคะก็คือเมื่อปีห้าแปดค่ะเคยไปก็คือไปเที่ยวนะคะที่ดอยอินทนนท์แล้วก็ประสบกับ เหตุเกิดอุบัติเหตุนะคะรถยนต์พลิกคว่ำที่บริเวณ ไหล่เขานะคะก็พอเราเห็นครั้งแรกเนี่ยตอนแรกคือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นเนี่ยประสบการณ์การทำงานแบบน้อยมากค่ะก็คือเรียกได้ว่าชั่วโมงบินเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะคะเพราะว่า เพิ่งจบมาทำงานได้ประมาณสักเข้าเดือนที่สามค่ะแล้วก็ไปเจออุบัติเหตุครั้งนี้ตอนแรกก็กล้ากลัวๆค่ะคิดอยู่ว่าจะเข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีอะไรเงี้ยคือถ้าเราเข้าไปนะตอนนั้นเนี่ยความสามารถที่เรามีอ่ะจะพอเพียงพอที่จะไปช่วยเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแต่เพื่อนที่ไปด้วยกันนะคะก็บอกว่าเออแต่ว่าเราก็มีวิชาชีพนี้ติดตัวมานะอย่างน้อยแบบเราเข้าไปช่วยเขาเล็กๆน้อยๆก็ยังดีค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปช่วยเขาอะค่ะแล้วก็ ก็เลยไปแสดงตัวว่าเราเนี่ยเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะแล้วก็ ถามเขาว่ามีอะไรให้เราช่วยได้บ้างเนี่ยค่ะเขาก็บอกมาว่าให้เราไปช่วยเคสนี้เคสนี้ค่ะก็ตอนนั้นที่มีอุบัติเหตุนี้ก็จะมีเคสที่เจ็บบาดเจ็บสาหัสอยู่ประมาณสักสองเคสนะคะแล้วก็เสียชีวิตที่เกิดเหตุอีกสองเคสค่ะเราก็ไปช่วยเคสที่เขาบาดเจ็บนะคะแล้วก็ ไปประเมินเบื้องต้นแล้วก็พอดีโชคดีตรงที่ว่ามีพี่ที่เขามีประสบการณ์ในการทำงานสูงอยู่คือเขาก็ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะแล้วก็ไปประสบเหตุเหมือนกันก็ก็ได้ช่วยช่วยกันหลายๆคนนะคะก็เลยทำให้ สามารถช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เย็นวันหนึ่ง ดิฉันและครอบครัวได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ทุกอย่างดูปกตินะคะ ทุกคนรับประทานอาหารสนุกสนาน แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ โต๊ะข้างๆดิฉันอยู่ๆพี่เขาก็ล้มลงไปค่ะ พอดิฉันเห็นดิฉันก็เลยรีบวิ่งไปช่วยค่ะ เอ่อดิฉันเรียกพี่เขายังไงก็ไม่ตื่นค่ะ ดิฉัน เลยรีบคลำชีพจรพี่เขา แต่ดิฉันไม่พบสัญญาณชีพค่ะ เลยให้พี่เขารีบตามรถ หนึ่งหกหกเก้า ค่ะ ทันใดนั้นดิฉันเลยรีบปั๊มหัวใจพี่เขาค่ะ ระหว่างที่รอรถพยาบาลค่ะ
พอดิฉันได้ไปถึง ตัวของผู้โดยสาร ซึ่งเป็นชาวต่างชาติที่หมดสติอยู่บนพนักพิงเบาะ ระหว่างนั้นได้จับชีพจรพบว่า ชีพจรเนี้ยเบาและก็เร็ว จึงได้บอกกับพนักงานของสายการบินนั้นว่าเราต้องช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เพราะว่า คนไข้อาการไม่ดี หลังจากนั้นคนไข้ก็หมดสติลง ดิฉันจึงเริ่มทำการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน โดยการ มี โดยมีทีมแพทย์ที่โดยสารไปกับสายการบินนั้นช่วยเหลือ
การเป็นพยาบาล ที่ทำงานโรงพยาบาลซึ่ง เราสามารถที่จะทำงานกับผู้ป่วยแต่ถ้าข้างนอกเนี่ย เราสามารถที่จะทำได้ทุกสถานการณ์ทั้งที่ร้องขอและไม่ร้องขอ
ค่ะได้มีโอกาสช่วยน้องที่หัวใจหยุดเต้นนะคะในช่วงระหว่างไปออกกำลังกายค่ะเหตุเกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะข้าพเจ้าได้ชวนเพื่อนนะคะไปวิ่งที่ อ่างแก้วค่ะในระหว่างที่วิ่งไปถึง ตึกนิติศาสตร์นะคะได้เห็นรุ่นพี่ค่ะพารุ่นน้องมาออกกำลังกายค่ะ ช่วงระหว่างนั้นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเป็นลมค่ะแล้วก็รุ่นพี่ก็พาน้องนอนลงแล้วก็ให้ดมยาดมค่ะระหว่างนั้นข้าพเจ้าวิ่งผ่านไปถึงค่ะได้สังเกตว่าดูน้องเหมือนไม่เป็นลมธรรมดาค่ะแล้วก็คือ ไม่รู้สึกตัวแล้วก็หายใจช้าค่ะแล้วก็มีมือชักเกร็งค่ะจึงรีบเข้าไปเมินไปประเมินกับเพื่อนค่ะแล้วก็ได้เปิดทางเดินหายใจแล้วก็ได้คำเพาค่ะ ได้คำเพาได้เบาๆแล้วก็ช้ามากค่ะจึงขอความช่วยเหลือไปที่หนึ่งหกหกเก้าค่ะแล้วก็สั่งให้ รุ่นพี่ของน้องค่ะขับรถไปเอา เอ อี ดี ที่ตึกหน้าค่ะ แล้วก็พอหันมาอีกครั้งหนึ่งน้องก็ไม่หายใจค่ะคำเพาไม่ได้ก็สตาร์ท ซี พี อาร์ นะคะสตาร์ทไปทั้งหมดประมาณ ห้ารอบรอบละห้า cycle นะคะก็คือทับคำเพาไม่ได้เลยค่ะ อพอเริ่มสตาร์ทที่รอบที่หกค่ะรถพยาบาลก็มาค่ะก็เลยได้ อี เค จี กันแล้วก็เป็น วี เอฟ ก็ defibrillation ไปสองครั้งค่ะแล้วก็ใส่ tube กันแล้วก็ transfer ไปโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะคะฉันแล้วก็เพื่อนได้ ได้ตาติดตามอาการของน้องนะคะโดยโทรมาถามน้องน้องก็ยังอยู่ใน มาที่ อี อาร์ Suandok ของเรานะคะแล้วก็น้องยังใส่ tube แล้วก็หาสาเหตุของภาวะหัวใจหยุดเต้นนะคะแล้วก็ได้ admit ที่ ซี ซี ยู เนาะ แล้วหลังจากนั้นฉันแล้วก็เพื่อนนะคะได้ ติดตามอาการของน้องเป็นระยะนะคะแล้วก็ทราบว่าน้องสามารถ off tube ได้แล้วก็กลับบ้านได้หลังจากที่รักษาที่โรงพยาบาลเราประมาณ
แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ในส่วนของภาระงานที่นอกเหนือจากงานประจำนะคะ ดิฉันยังได้ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานปลูกถ่ายไต กรณีมีไตบริจาคจากสภากาชาดไทยค่ะ ซึ่งหน้าที่นี้จะต้องทำ เป็นเวร on call นะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นอกเหนือจากงานประจำในเวลาราชการนะคะ รวมถึงเวลาเสาร์อาทิตย์ด้วยนะคะ อย่างเช่นในกรณีมีไตบริจาคมาเวลาตีสองตีสามนะคะ ด้วย ภาระงานด้วยหน้าที่นะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ความปรารถนาดีต้องการให้ผู้ป่วยที่รอไตบริจาคมาทั้งชีวิตนะคะ ได้รับชีวิตใหม่ด้วยการได้ไตใหม่นะคะ ดิฉันจะรีบลุกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ โดยไม่อิดออดนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ในการเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆที่ดิฉันอยากมาร่วมแบ่งปัน เริ่มจากได้รับข้อมูลนะคะ การปรึกษานะคะขอรับคำปรึกษาจากบุคลากรท่านหนึ่งซึ่งมีคุณพ่อนอนติดเตียงอยู่ในบ้านพักของโรงพยาบาลค่ะ ได้รับข้อมูลว่าคุณพ่อท่านจะต้องได้รับยาทางกระแสเลือดเป็นจำนวนทั้งหมดสามวันนะคะจึงมาขอปรึกษาว่าการเคลื่อนย้ายคุณพ่อเนี่ยมีความลำบากมากต้องใช้รถแล้วก็ต้องมีการ เตรียมอุปกรณ์อะไรบางอย่างในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยซึ่งดูแล้ว การที่นำบุคลากรออกไปหาคนไข้น่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าค่ะจึงได้นำมาปรึกษากับทีมน้องๆนะคะหน่วยบริการการแพทย์ฉุกเฉินเพื่อที่จะหาทีมผลัดเปลี่ยนกันเพราะว่าในในเวลางานนั้นเองเราก็ไม่สามารถที่จะ จัดสรรเวลาออกไปได้ค่ะ
ครับผมซึ่งหลังจากที่ทางพี่พิกุลได้มาปรึกษากับทีมของเราเราก็ได้วางแผนว่าในเวลางานของเราจริงๆเนี่ยไม่ได้มีเวลาที่จะไป ให้การพยาบาลผู้ป่วยทางเราจึงเลือกเป็นนอกเวลาราชการซึ่งเป็นหลังเวลางานของเราซึ่งเหตุการณ์วันนั้นก็คือเราก็ได้ให้เข้าไปให้ เป็นยาทางกระแสเลือดแก่ผู้ป่วยที่บ้านนะครับที่คนไข้ต้องได้รับต่อเนื่องเป็นระยะเวลาประมาณสามวันเนี่ยฮะซึ่งทางเราก็ได้ไปให้ช่วงหลังเวลางานที่เป็นเวลาว่างๆอะไรเงี้ยฮะแต่ผู้ป่วยก็ต้องได้รับทุกวันเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง ผู้ป่วยก็ได้รับยาอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับพร้อมทั้งอธิบาย ผลข้างเคียงอะไรต่างๆแก่ญาติด้วยผู้ดูแลด้วยเงี้ยครับพร้อมทั้งดูอาการหลังจากฉีดเสร็จด้วยเงี้ย
คือการออกไปก็จะใช้เวลาไม่มากค่ะการให้ยาทางกระแสเลือดก็ประมาณ
ครับ
สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะแล้วก็ใช้เวลาหลังเลิกงานให้เป็นประโยชน์ได้ซึ่งน้องๆก็ มีความยินดีที่จะผลัดเปลี่ยนกันไปก็สาม สามคนที่ช่วยกัน
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากลับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัก เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จัก เหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนร้ายนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบ กับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ
ครับในเวลาว่างในวันหยุด ผมก็จะใช้เวลาว่างส่วนนั้น ทำงานจิตอาสาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของมูลนิธิรวมใจเชียงใหม่ครับทำหน้าที่ รับส่งผู้ป่วย อุบัติเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินครับโดยร่วมกับระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดเชียงใหม่ครับ และนอกเหนือจาก การรับส่งผู้ป่วยก็จะมีงาน รับร่างผู้เสียชีวิตจากสถานที่ต่างๆและก็อุบัติเหตุทั่วไป ช่วยเหลือผู้ป่วยประสบภัยทางอุทกภัย วาตภัย จับสัตว์เลื้อยคลานครับ แล้วก็มีช่วยประชาชนทั่วไปที่เกิดรถเสีย และผมจะบอกว่าความภาคภูมิใจในการทำงาน ในการช่วยเหลือผู้ป่วย หรือผู้คนทั่วไปให้เขาปลอดภัยกลับไปพบกับคนที่รักของเขาได้ มันสร้างความภูมิใจให้กับตัวเราครับ การทำต่างๆ อาจจะไม่มีใครเห็น แต่เรารู้ตัวเราดีครับ คือความภูมิใจกับตัวเอง
เรื่องมันมีอยู่ว่า อ่าวอร์ดเฮาเนี่ยจะดูแลผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตเนาะทั้งทั้งครึ่งครึ่งตัวทั้งตัวแล้วก็ครึ่งซีกเนาะมีอยู่มาวันหนึ่งมีคนไข้ที่เปิ้นเป็นอัมพาตทั้งตัว เสร็จแล้วเปิ้นมา admit เสร็จแล้วเปิ้นจะปิกบ้านเนี่ยเปิ้นได้คาสายขายสายสวนปัสสาวะเนาะแล้วเสร็จแล้วเปิ้นก็มีภรรยาเปิ้นดูแล แล้วก็การคาสายสวนปัสสาวะเนี่ยถ้าคนไข้ปิกบ้านเนี่ยเปิ้นก็จะมีความลำบากที่ว่าจะไปเปลี่ยนสายที่โรงพยาบาล ต่างวอร์ดมีการสอนผู้ป่วยเปลี่ยนเองแล้วก็สอนญาติเนาะแต่ผู้ป่วยรายนี้เปิ้นเป็นอัมพาตทั้งตัวเปิ้นช่วยเหลือตัวเก่าบ่ได้ก็เลยสอนภรรยาเปิ้นแล้วเสร็จแล้วพอถึงเวลาปิกบ้านนี้ภรรยาเปิ้นไปเปลี่ยนเอง เสร็จแล้วมันก็มีเลือดออกขณะที่เปิ้นเปลี่ยน แล้วก็เปิ้นก็ได้มา admit ต่อแหมเป็นอาทิตย์เนาะแล้วเปิ้นติดเชื้อ แล้วเมียเปิ้นก็กลัวก็เลยบ่ยะแหมเลย ก็เลยมาถามว่าเขาเจ้าว่าไปช่วยไปเปลี่ยนที่บ้านให้ได้กอเราก็เลยว่าไปได้เจ้าเพราะว่ามันเป็นต่างผ่านที่จะปิกบ้าน
เวลาผมขึ้นเวรเช้า ก็มีคนไข้ขอร้องให้ผมตัดผมให้ ผมดูแววตาแล้วผมก็เห็นใจครับ ผมอยู่ตึกฟื้นฟูสภาพเป็นคนไข้อัมพาตไม่สามารถขยับตัวได้สะดวกครับ ผมมองเห็นสายตาและญาติคนไข้ที่ตัดผมให้ ผมมีความรู้สึกสุขใจอย่างอย่างบอกไม่ถูกครับ พอตัดผมเสร็จแล้วก็ดูดี ดังนั้นผมตัดผมจนจนมาถึงทุกวันนี้ก็สิบกว่าปีแล้วครับ
มีน้องพยาบาล บี ดี ยู ค่ะ มาขอความช่วยเหลือว่าขออ่ามีใครถนัดด้านตัดผมผู้หญิงไหมคะ บังเอิญหนูขึ้นเวรพอดีค่ะ ก็เลยอ่าขออาสาไปตัดผมให้ในนอกเวลาค่ะ อยากจะบอกสังคมว่าการทำความดีทำด้วยใจทำได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ
สิ่งที่ผมได้ทำนะครับได้ช่วยเหลือคนไข้เนี่ยก็คือ ในฐานะที่เคยเป็นคนไข้มาก่อนนะครับก็เลยเข้าใจว่าคนไข้มีความรู้สึกยังไงตอนนอนโรงพยาบาลแล้วก็ ต้องการอะไรนะครับต้องการให้คนอื่นทำอะไรให้เรานะครับก็รู้สึกเข้าใจแล้วก็สงสารนะครับแล้วก็มีความปรารถนาคิดที่จะช่วยเหลือเขานะครับให้เขา คลายกังวลแล้วก็หายจากความเครียดนะครับก็เลยอยากจะช่วย ก็สมมุติว่าถ้าเราเห็นแล้วเราไม่ช่วยเราก็รู้สึกว่า เราจะไม่สบายใจเลยว่าเอ๊ะมันค้างคาใจว่าเราน่าจะช่วยเขาเขาจะได้ดูดี ดูดีขึ้นนะครับแล้วก็คลายความเครียดแล้วก็มีความ ให้ความสุขอะไร ต่อเขาด้วยครับเลย คิดว่าใช้สิ่งที่อยู่ในมีอยู่ในตัวของเรานะครับคือไม่ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษนะครับเช่นว่าเออเราเข้ากับคนได้ง่ายนะครับแล้วก็เราพูดคุยเป็นกันเองกับผู้ป่วยนะครับนอกจากนั้นก็คือ อาจจะร้องเพลงนะครับซึ่งเสียงเพลงเนี่ยมันก็เยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างได้ความเจ็บปวดให้กับ ผู้ป่วยให้ดีขึ้นนะครับ บางครั้งผู้ป่วยกังวลอยู่แล้วก็ให้เราเห็นนะครับเราก็ให้ เข้าไปตรงไปพูดคุยกับคนไข้ว่ามีปัญหาอะไรมีความเครียดอะไร ต้องการช่วยเหลืออะไรนะครับเราก็ รับฟังความรู้สึกของคนไข้เปิดโอกาสให้คนไข้ระบายความรู้สึกว่าคนไข้มีความรู้สึกยังไงแล้วเราก็จะ เอามาประเมินผลอีกทีนึงว่าเราควรจะช่วยเหลือเขายังไงเริ่มต้นยังไงก่อนเนี่ยครับ สิ่งที่เราทำ และแบ่งปันความสุขให้กับผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลแล้วก็สังคมภายนอกนะครับสิ่งนั้นน่ะ เราทำด้วยตัวของเราเองเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเราทำแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็ ผู้อื่นก็ได้รับความสุขนั้นด้วยนะครับ เอ่อเราทำโดยไม่หวังรางวัลสิ่งใดนะครับเราทำด้วยตัวของเราเองบางทีไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นนะครับแต่เราก็รู้ตัวของเราว่าเราทำอะไรอยู่แต่สิ่งที่ได้ตอบรับกลับมาเกินความคาดหมายก็คือความอิ่มเอมใจความสุขนะครับแล้วก็เห็นคนอื่นมีความสุข
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำ แต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี้ คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนี้ คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง แค่ยังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายนี้คนดีไม่มีวันตาย คนดีไม่มีวันตาย